ถ้าองค์กรของคุณนะคะต้องทำระบบถึง สาม ตัวค่ะ ก็คือ ISO เก้าพันหนึ่ง นะคะ ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ คุณสามารถจำข้อกำหนดของ สาม ระบบเนี้ยง่ายๆนะคะ ผ่านภายใต้ภาพเพียงภาพเดียวได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ไปดูเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดิบอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ ISO ฟริงฟริง วันนี้นะคะดิบก็จะพามานี่นะคะดิบก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเรียนรู้ระบบ ISO แบบง่ายๆ ผ่านภายใต้ภาพวาดนะคะ เพื่อให้ซึมซับเข้าสู่ cerebellum ของสมองของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจข้อกำหนดได้อย่างง่ายขึ้นแบบไม่ต้องท่องนะคะ วันนี้เป็นตาของคนที่ทำระบบถึง สาม ตัวนะคะ ภายในครั้งเดียว นั่นก็คือ ISO เก้าพันหนึ่ง ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะดิบจะผ่านพาเพื่อนๆนะคะ มาถ่ายทอดเรียนรู้ระบบตัวนี้นะคะ ผ่านรูปเพียงรูปเดียวนะคะ ซึ่งจะสอนทั้ง สาม ระบบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปค่อยๆเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เราไปดูค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันถึง สาม ระบบตัวนี้ค่ะ ISO เก้าพันหนึ่ง ค่ะ ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง แล้วก็ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างข้อกำหนดกันก่อนนะคะ โครงสร้างของข้อกำหนดของ สาม ระบบนี้นะคะ มันอยู่ภายใต้โครงสร้างเดียวกันค่ะ ก็คือข้อ สี่ นะคะ ก็คือเรื่องของบริบทองค์กรค่ะ ข้อ ห้า นะคะ บทบาทผู้นำค่ะ ข้อ หก นะคะ ในเรื่องของการวางแผนค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ ในเรื่องของทรัพยากรหรือว่าการสนับสนุนค่ะ ข้อ แปด นะคะ ในเรื่องของการควบคุมกระบวนการค่ะ แล้วก็ข้อ เก้า นะคะ ในเรื่องของการเฝ้าติดตามหรือว่าประเมินสมรรถนะนะคะส่วนข้อ สิบ ก็คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจาก สาม ระบบเนี่ยมันอยู่ภายใต้โครงสร้างเดียวกัน มันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถอธิบายเป็นภาพเดียวกันได้นั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ สี่ นะคะ ข้อ สี่ เนี่ยดิบขึ้นรูปโรงงานมาให้ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือการเล่าเรื่ององค์กร หรือว่าเล่าเรื่องโรงงานของเราค่ะ ซึ่งโรงงานของเราที่เราเล่านั้นน่ะมีอยู่ สี่ ห้องค่ะค่ะ เราจะคุยกันเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคขององค์กรของเรานะคะ ซึ่งจะต้องเป็นจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคภายใต้ สาม เรื่องนี้ค่ะ หนึ่ง คุณภาพ สอง สิ่งแวดล้อม สาม อาชีวะอนามัยและความปลอดภัยค่ะ ต่อมาค่ะ ทำการไปหาความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สาม ทิศทางเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นมาบอกเล่า scope ขององค์กรหน่อยสิคะว่า scope ขององค์กรเนี่ยชื่อองค์กรที่อยู่ผลิตภัณฑ์ขอบข่ายนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกระบวนการมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะ อย่าลืมประยุกต์ใช้ทั้ง สาม ระบบในทุกแผนกขององค์กรเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งข้อ สี่จุดสี่ เนี่ยจะมีความแตกต่างกันก็คือว่าถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ยคุณจะต้องอธิบายรายย่อยของแต่ละกระบวนการ แต่ถ้าเป็น ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง แล้วก็ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนี่ยก็คือการประยุกต์ใช้ข้อกำหนดกลมๆในกระบวนการหรือในการทำงานนั้นนะคะ แล้วก็ สี่จุดสาม ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ตรงที่ถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ยเราจะสามารถขอยกเว้นข้อกำหนดนะคะ ในข้อที่องค์กรไม่ดำเนินการได้ค่ะ สรุปภาพรวมแล้วข้อ สี่ แทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยของทั้ง สาม ระบบนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ ห้า มีม้าตัวหนึ่งขี่มาค่ะ วิ มีคนขี่มาด้วยค่ะ ถือธงด้วยจ้า และธงอันนั้นนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะเนี่ยคนที่ขี่ม้ามาเนี่ยคือ Top Management นะคะ Top Management สิ่งที่ต้องทำอันแรกคือการแสดงความมุ่งมั่นของทั้ง สาม ระบบค่ะ มีส่วนช่วยในการดำเนินงานของทั้ง สาม ระบบนี้ ซึ่งส่วนช่วยในการดำเนินงานก็คือหมายถึงว่าถ้าองค์กรร้องขอหรือมีความต้องการอะไรจากผู้บริหารสูงสุดเนี่ยคุณช่วยทำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ ISO 9001 สิ่งที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ คือเรื่องของการมุ่งมั่นต่อลูกค้านั่นเองค่ะ ลำดับที่ สอง ค่ะนะคะ หรือว่าหน้าที่ที่ สอง ของ Top Management ที่ต้องทำเพื่อ support ทั้ง สาม ระบบตัวนี้ก็คือการกำหนด policy หรือนโยบายค่ะ รวมถึงการสื่อสารไปด้วยนะคะ ว่านโยบายของเราเนี่ยทั้ง สาม ระบบเนี่ยมีว่ายังไงนะคะ แล้วก็พูดว่ายังไงสื่อสารให้คนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบค่ะ หน้าที่ที่ สาม นะคะของผู้บริหารสูงสุดหรือ Top Management อัศวินม้าขาวที่ขี่ม้าของเรามานั่นนะก็คือการกำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบค่ะ Organization นะคะ หรือว่าการกำหนด Job Description ในการทำงาน ซึ่งจะต้องเป็น Organization และ Job Description ทั้งในมุมของคุณภาพสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัยและความปลอดภัย แต่เอ๊ะ ทำไมธงกับมือมันไม่ตรงกัน เพราะตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนี่ย ธงมันจะมี สี่ ซีกค่ะ ซีกที่ สี่ เป็นซีกที่เพิ่มมาพิเศษสำหรับ ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นั่นก็คือการดึงให้คนในองค์กรทั้งคนที่เป็นระดับบริหารและระดับที่ไม่ใช่บริหารเนี่ย มีส่วนร่วมในการทำระบบในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประเมินความเสี่ยง ประเมิน hazard ในเรื่องของการฝึกอบรมนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารต่างๆนะคะ สรุปโดยภาพรวมแล้วข้อ ห้า ก็จะมีความเหมือนกันนะคะ มากเลยแหละ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นเป็น ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง มันจะมีธงซีกที่ สี่ เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมา Top Management นะคะ เขาก็ทำงานของเขาเสร็จเขาก็ขี่ม้าจากไป นะคะ แต่ว่าก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเขาทิ้งกระดาษไว้ให้เราหนึ่งแผ่นค่ะ กระดาษหนึ่งแผ่นนั้นคือข้อ หก ค่ะ การวางแผนค่ะ ดิบขออนุญาตวาดแยกนะคะ ระหว่างข้อกำหนดในส่วนของคุณภาพกับสิ่งแวดล้อมและอาชีวะอนามัยและความปลอดภัย ถ้าเป็นของคุณภาพเนี่ยกระดาษของข้อ หก แบ่งออกเป็น สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ค่ะ ไปหาความเสี่ยงและโอกาส พร้อมทั้งทำ action plan ในกรณีที่ความเสี่ยงและโอกาสเนี่ยมีคะแนนสูงนะคะ ส่วนที่สองค่ะ ไปกำหนด เค พี ไอ นะคะ เป้าหมายดัชนีชี้วัดขององค์กรมาค่ะ ซึ่งเป้าหมายดัชนีชี้วัดขององค์กร ถ้าเป็นในส่วนของ ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ย มักจะกำหนดรายกระบวนการเลย ดังนั้นหมายความว่าเราจิ้มไปในกระบวนการไหนนะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายนะคะ บอกให้ได้ว่ากระบวนการนี้มีเป้าหมายอย่างไรนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือจะต้องทำการ แก้ไขนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงในกรณีที่กระบวนการของเราเนี่ยทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้ว และมีความไม่แน่นอนของกระบวนการมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เราต้องทำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเป็น ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง หรือ ISO สี่ห้าพันหนึ่ง เนี่ย ไอ้ข้อตรงเนี้ยมันไม่ได้มี สาม แผนค่ะ มันมี สอง แผนนะคะ สอง แผน แต่ว่าแผนที่ หนึ่ง หรือข้อ หกจุดหนึ่ง เนี่ย มีความใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็แตกย่อยได้ถึง สี่ ส่วนย่อยๆนะคะ แต่ภาพมันจะคล้ายกันมากเลยสำหรับ ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง กับ ISO สี่ห้าพันหนึ่ง นะคะ ภาพคล้ายกันตรงไหน ตรงที่ข้อแรกเป็นเรื่องของความเสี่ยงและ โอกาสเหมือนกันเลยนะคะ แต่ความเสี่ยงและโอกาสในที่นี้ของ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ของทั้ง หมื่นสี่พัน และก็ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนี่ย มันเป็นความเสี่ยงและโอกาสระดับองค์กรนะคะ เป็นภาพใหญ่ระดับองค์กรค่ะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ แต่ไม่ต้องทำเป็นแบบ เอ่อ ความเสี่ยงและโอกาสในระดับกระบวนการย่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำ แต่ส่วนที่เป็นใหญ่แล้วก็แยกแล้วก็แตกต่างกันมากๆคือ หกหนึ่งสอง นะคะ หกหนึ่งสอง เนี่ยถ้าเป็น ISO หมื่นสี่พัน สิ่งที่สั่งให้คุณทำก็คือ ก็ หกหนึ่งสอง นะคะอ่ะกดข้อกำหนดก่อน หกหนึ่งสอง ถ้าเป็น หมื่นสี่พัน ก็คือการประเมิน Aspect ลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง คือการประเมิน hazard นะคะ หรือว่าอันตรายในการทำงานค่ะ ส่วน หกหนึ่งสาม นะคะ ก็คือเรื่องของการสรุปกฎหมายหรือพันธสัญญานะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องในองค์กรของเรา หรือว่าข้อกำหนดข้อบังคับ เอ่อ เงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากกฎจากกฎหมายเองก็ดี จากลูกค้า จากชุมชนนะคะ เอามาสรุปรวม list และระบุผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบค่ะ ส่วนข้อ สุดท้ายนะคะ หกหนึ่งสี่ ก็คือหากแม้ว่า หกหนึ่งหนึ่ง มีความเสี่ยงแล้วก็ โอกาสที่มีคะแนนสูง significant aspect นะคะ ลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญสูงนะคะ หรือว่า high hazard นะคะ อันตรายที่มีคะแนนสูงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ กฎหมายนะคะ ที่มันไม่ได้ทำตามกฎหมาย หรือว่าเอ่ออะไรต่างๆ พวกนี้ให้เราโยนมาที่ หกหนึ่งสี่ ค่ะ แผนงานนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ คือการกำหนดเป้าหมายดัชนีชี้วัดค่ะ ต่อมาค่ะ ไปเตรียมหีบสมบัติกันเลยจ้า หีบสมบัติอยู่ข้อ เจ็ด ค่ะ การสนับสนุนหรือทรัพยากรค่ะ ถ้าเป็น ISO ถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง ทรัพยากรตัวนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด จริงๆแล้วทรัพยากรเนี่ยทั้ง สาม ระบบเนี่ยมี ห้า ข้อเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ย ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง หรือของมันต้องมีใน ISO เก้าพันหนึ่ง เนี่ย มันจะมีย่อยย่อยทั้งหมด หก ข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้อแรกก็คือทั่วไปค่ะ ทรัพยากรทั่วไปในการทำงานนะคะ ข้อที่ สอง สรรหาว่าจ้างค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ เรื่องของ infrastructure โครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวก คอมพิวเตอร์ รถจัดส่งต่างๆนะคะ แล้วก็ข้อที่ สี่ ค่ะ ในเรื่องของความสะอาดนะคะ กายศาสตร์นะคะ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิต่างๆนะคะ ข้อที่ ห้า ค่ะ เครื่องมือที่เราใช้วัดนะคะ แล้วก็ข้อที่ หก ค่ะ เรื่องขององค์ความรู้ขององค์กรนะคะ หรือว่า organization knowledge นะคะ แต่ถ้าเป็น ISO หนึ่งสี่พันหนึ่ง ISO สี่ห้าพันหนึ่ง อีตัวข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ไม่ได้แตก detail ย่อยยิบยับมากมายขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็น ISO หมื่นสี่พัน กับ สี่ห้าพันหนึ่ง นะคะ ข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง จะพูดกลมๆรวมๆเลยว่าเป็นทรัพยากรทั่วไป ไปจัดเตรียมมาให้ครบให้พร้อมนะคะ ส่วน เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนะคะ เจ็ดจุดสอง คือเรื่องของการฝึกอบรมหรือว่าถ้าชื่อข้อกำหนดคือความสามารถค่ะ เราก็ต้องมีการจัดเตรียมความสามารถให้เหมาะสมนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของความตระหนักค่ะ ความตระหนักคือทุกคนในองค์กรจะต้องมีจิตสำนึกในเรื่องของคุณภาพ สิ่งแวดล้อมอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยนะคะ ซึ่งหลักๆก็คือต้องรู้นโยบาย รู้เป้าหมาย รู้ เอสเปก รู้อุบัติเหตุที่เคยเกิด รู้อันตรายนะคะ แล้วก็รู้บทบาทหน้าที่ของเราว่ามีส่วนช่วยอย่างไร แล้วก็ผลกระทบหากไม่ดำเนินการจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นกำหนดขั้นตอนในการสื่อสารค่ะ ถ้าเป็น เก้าพัน เจ็ดจุดสี่ ก็จะเป็นการสื่อสารกลมๆนะคะ แต่ถ้าเป็น ISO หมื่นสี่พัน กับ สี่ห้าพันหนึ่ง จะเขียน detail ย่อยมานิดนึงนะคะ ว่าการสื่อสารแบ่งเป็นการสื่อสารภายใน การสื่อสารภายนอกนะคะ แล้วก็ จริงๆแล้วแต่ถ้าดิฟมองจริงๆอ่ะมันก็จะข้อกำหนดมันก็จะคล้ายกันแหละเพียงแต่ว่า หมื่นสี่พัน กับ สี่ห้าพันหนึ่ง อาจจะแบบระบุให้ชัดขึ้นมาอีกนิดนึงแค่นั้นนะคะ ต่อมา เจ็ดจุดห้า ค่ะ เรื่องของเอกสารค่ะ ก็มีเรื่องทั่วไปอะไรบ้างที่ต้องเป็นเอกสารนะคะ การดำเนินการด้านเอกสารนะคะ แล้วก็เรื่องของการแจกจ่ายการทำลายเอกสารนะคะ อ่า ทีนี้ เราข้ามไปถึงข้อ แปด ค่ะ ข้อ แปด คือการควบคุมกระบวนการนะคะ ถ้าเป็น ISO 9001 การควบคุมกระบวนการจะมี เจ็ด เลเวล หรือ เจ็ด ข้อกำหนด แต่ถ้าเป็น ISO หมื่นสี่พัน กับ เอ่อ สี่ห้าพันหนึ่ง นะคะ การควบคุมกระบวนการจะมีแค่ สอง ข้อนะคะ ทีนี้เราไปดูข้อเยอะก่อนนะคะ ก็คือไปดูที่ เก้าพันหนึ่ง ก่อนค่ะ เก้าพันหนึ่ง นะคะ เจ็ด step จะเริ่มจาก เจ็ดควบคุมกระบวนการการทำงานนะคะ อันที่สองค่ะ คือเมื่อที่เอ่อเราจะเริ่มจากการที่เราเนี่ยไปเอางานมาจากลูกค้านะคะ หรือว่าฝ่ายเซลล์ฝ่าย marketing เนี่ยไปรับงานมาจากลูกค้าโดยสนใจ สาม เรื่องค่ะ สื่อสารให้รู้เรื่องค่ะ แล้วก็มีการพิจารณานะคะ แล้วก็มีการ เอ่อเอาไปรีวิว เอาไปชี้แจงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานอื่นได้รับทราบด้วยลำดับต่อมานะคะ หากแม้ว่าสิ่งที่เราได้จากลูกค้าเนี่ยมันเป็นแค่สเปค เป็นแค่ความต้องการนะคะ เราจะต้องส่งไอ้ตัวนี้ไปทำการออกแบบให้กลายเป็นหน้าตาเป็น drawing เป็นตัวอย่างชิ้นงานนะคะ หรือว่าเป็นดีไซน์เป็นหลักสูตรต่างๆนะคะ เป็นการบริการต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการด้วย นั่นก็คือการออกแบบค่ะ ออกแบบอยู่ที่ข้อ แปดจุดสาม ค่ะ การออกแบบเนี่ยเราสนใจทั้งหมด หก เรื่องค่ะ หนึ่ง ค่ะ จะต้องมีการควบคุมกระบวนการค่ะ สอง ค่ะ จะต้องมีในเรื่องของการวางแผนการทำงานที่ชัดเจนค่ะ สาม เตรียม Input ในการออกแบบด้วยนะคะ ว่าปัจจัยที่เราจะใช้หรือนำเข้าในการออกแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ จากนั้นมีการวางแผนในการออกแบบหรือว่าการทำงานในการออกแบบขั้นตอนในการออกแบบจนได้นะคะ ขั้นตอนที่ ห้า มาก็คือ Output ของการออกแบบนะคะ และสุดท้ายค่ะ หากแม้ว่าในการออกแบบตรงเนี้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงหรือเราไม่สามารถทำได้อย่างไรเนี่ย เราต้องดำเนินการต่อการเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มกลับไปวนข้อหนึ่งใหม่นะคะ พอเราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ว่าเราต้องใช้วัตถุดิบหรือจะต้องซื้ออะไรมานะคะ เพื่อใช้ในการผลิตนะคะ เราก็ข้ามไปข้อ แปดจุดสี่ ค่ะ ข้อ แปดจุดสี่ คือการควบคุมงานที่จัดซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจัดซื้อแบบซัพพลายเออร์หรือว่าจัดซื้อแบบ outsource นะคะ การควบคุมจัดซื้อนะคะ เราสนใจ สาม เรื่องค่ะ เรื่องที่ หนึ่ง ค่ะ ทั่วไปนะคะ คำจำกัดความนิยามของเราในเรื่องของการจัดซื้อเนี่ยคืออะไรนะคะ ซื้ออย่างไรบ้างนะคะ เรื่องที่สองค่ะ ในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงสำหรับ outsource เนี่ย เราต้องประเมินด้วยว่า outsource แต่ละเจ้าหรือเจ้านี้มีโอกาสทำให้เราเกิดความเสี่ยงหรือปัญหาอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่สามค่ะ เราก็จะต้องทำการส่งข้อมูลไปให้ outsource นะคะ อย่างถูกต้องครบถ้วนที่ทำให้เขาสามารถดำเนินการได้ตามความต้องการหรือว่าตามคุณภาพที่เราได้กำหนดไว้นะคะ ลำดับต่อมาเรามาลงมือผลิตกันเลยจ้า การผลิตนะคะ สนใจก็คือหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีสิ่งจัดเตรียมที่ใช้ในกระบวนการการผลิตนะคะ มีการจัดเตรียมของที่ใช้ในกระบวนการการผลิต ลำดับต่อมาจะต้องมีการชี้บ่งนะคะ ชี้บ่งตัวของชิ้นงานตั้งแต่รับเข้านะคะ จนถึงไปเป็น เอฟ จี Finish Good และการชี้บ่งนั้นจะต้องทำให้เราเนี่ยสามารถสอบย้อนกลับได้นะคะ ลำดับที่สามค่ะ เขาเรียกว่าถ้าในกรณีที่เรามีอะไรที่ลูกค้าให้มาหรือซัพพลายเออร์ให้มา เราจะเรียกว่าอันนั้นนะคือทรัพย์สินของลูกค้าหรือว่าทรัพย์สินของซัพพลายเออร์นะคะ เราจะต้องทำการดูแลแล้วก็ควบคุมแล้วก็แจ้งเขาหากเราใช้ผิดประเภทค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เราก็ ทำการจัดเก็บในคลังสินค้าให้ถูกต้องนะคะ control ให้เรียบร้อยไม่ให้ก่อให้เกิดปัญหาในระหว่างการจัดเก็บนะคะ และหากแม้ว่ามันมีอะไรที่เราไปสัญญากับลูกค้า เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าบริการหลังการขายนะคะ ให้เราดำเนินการตามบริการหลังการขายตามที่เราสัญญากับลูกค้าค่ะ และสุดท้ายค่ะ ในเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงใด ๆนะคะ ในกรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าลูกค้าขอเปลี่ยนแปลงนะคะ เราต้องดำเนินการแจ้งหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้รับทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนั้น ๆ ด้วยค่ะลำดับต่อมาเมื่อเราได้ตัว Product หรือตัวชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ส่งไปที่ข้อ แปดจุดหก ค่ะ แปดจุดหก คือการตรวจปล่อยหรือว่าหน้าที่ของ คิว ซี ที่ทำการตรวจสอบคุณภาพหรือตรวจสอบบริการนั่นเองค่ะ แล้วก็การตรวจปล่อยนั้นหากแม้ว่าผลิตภัณฑ์ถูกต้อง แล้วก็เป็นไปตามสเปคที่เราได้วางไว้ เราก็ส่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปให้ลูกค้าจบทาง แต่หากแม้ว่ามันไม่เป็นไปตามสเปคล่ะ มันก็จะอยู่ที่ข้อ แปดจุดเจ็ด นะคะ คือการจัดการ เอ็น จี Product ค่ะ ต้องมีการคัดแยกนะคะ ต้องมีการชี้บ่งนะคะ ต้องมีการตัดสินใจ และหากแม้ว่าเราทำการ rework ต้องวนกลับมาตรวจสอบใหม่อีกหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็น ISO หมื่นสี่พัน กับ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ข้อกำหนดตัวนี้จะไม่ได้เยอะแบบนี้นะคะ จะมีแค่ สอง ข้อกำหนดนะคะ คือเริ่มที่ข้อแรกค่ะ การควบคุมกระบวนการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น aspect ต่างๆ significant aspect ต่างๆ หรือว่า high high hazard ต่างๆ ปัญหาอันตรายต่างๆ เรามีการกำหนดวิธีการควบคุมอย่างไรนะคะ ที่จะทำให้มั่นใจได้ว่ามันไม่ก่อให้เกิดปัญหาค่ะ แต่ถ้าเป็น ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง เนี่ย ไอตัว แปดจุดหนึ่ง มันจะแยก detail ย่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น หมื่นสี่พัน เนี่ย มันไม่ได้แยก detail ย่อย มันเขียนรวมกลมๆในข้อเดียวกัน แต่ถ้าเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง มันจะแยกไปเป็น สี่ ข้อย่อยค่ะ ข้อแรกของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง คือการควบคุมกระบวนการทั่วไปค่ะ ส่วนข้อสองนะคะของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ คือการควบคุมในตัวที่เป็น hazard หรืออันตรายนะคะ ตัวที่สามนะคะของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ ก็คือการควบคุมในส่วนของการเปลี่ยนแปลงค่ะ management of change นะคะ การควบคุมการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ และตัวสุดท้ายค่ะ ของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ ก็คือการควบคุมในส่วนของ outsource นะคะ หรือว่า supplier หรือว่า maker ที่เข้ามาปฏิบัติงานในองค์กรของเรานะคะ แต่อย่าเข้าใจผิดนะว่า หมื่นสี่พัน เนี่ยไม่ได้พูดแยกขนาดนั้น หมื่นสี่พัน ก็ยังให้เราทำการควบคุม supplier outsource ในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าข้อกำหนดไม่ได้ถูกเขียนแยกมา และสุดท้ายจ้า ในส่วนของข้อ แปด คือการควบคุมในส่วนของแผนฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในองค์กรค่ะ มาถึง สอง ข้อสุดท้ายของ สาม ระบบนี้นะคะ นั่นก็คือข้อ เก้า ค่ะ เราจะแน่ใจได้ยังไงนะคะ ว่าขั้นตอนทั้งหมดที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ข้อ สี่ เนี่ยมันถูกต้องนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพครบถ้วนนะคะ เราจะใช้ข้อ เก้า ในการตรวจประเมินค่ะ ข้อ เก้า คือการประเมินสมรรถนะค่ะ ประกอบไปด้วย สาม ส่วนย่อยๆ ของทั้ง สาม ระบบ สาม ส่วนย่อยๆ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ เก้าจุดหนึ่ง ค่ะ การประเมินในส่วนที่เป็นตัวเลขค่ะ แต่มันมี detail แยกกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของ เก้าจุดหนึ่ง ค่ะ ถ้าเป็น ISO เก้าพันหนึ่ง นะคะ ข้อ เก้าจุดหนึ่ง เนี่ยให้วัดให้เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ เค พี ไอ ความพึงพอใจลูกค้านะคะ แล้วก็เอามาประเมิน เอามาวิเคราะห์ข้อมูลด้วย แต่ถ้าเป็น ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง นะคะ ข้อ เก้า ในส่วนของ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ เราเก็บ สอง ตัวค่ะ คือพารามิเตอร์ด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะพารามิเตอร์ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ แสงเสียงความร้อนอุณหภูมิตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ และตัวที่สองค่ะ เขาเรียกว่าการประเมินความสอดคล้องกับกฎหมายค่ะ เอากฎหมายมาเปิดกลางดูนะคะ ว่าตอนนี้เราสอดคล้องกับกฎหมายไหม มีตัวไหนที่เรายังไม่ได้ทำตามบ้างนะคะ มีตัวไหนที่เราผิดกฎหมายอยู่บ้างนะคะ ประเมินเป็นรอบๆตามที่องค์กรกำหนดต่อมาค่ะ เหมือนค่ะ ก็คือ เก้าจุดสอง ค่ะ สอง ค่ะ internal audit ค่ะ เราก็จะต้องมีการเก็บข้อมูล internal audit นะคะ ให้ เป็นการตรวจดูว่าแต่ละแผนกเนี่ยได้มีการดำเนินการตามระบบการจัดการที่วางไว้ไหมนะคะ จะ audit รวม audit แยกอันนี้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าข้อกำหนดเหมือนกัน ก็จะมีในเรื่องของทั่วไปกับวางแผนเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือพูดถึงเรื่องของ management review ค่ะ การประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารค่ะ ทั้ง สาม ระบบนะคะกำหนดให้ต้องมีการประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารเหมือนกันนะคะ แต่วาระอาจจะมีแตกต่างกันบ้าง มุมมองอาจจะมีแตกต่างกันบ้าง output อาจจะมีการแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการประชุมทบทวน จะจัดรวมกันจัดแยกอันนี้แล้วแต่สามารถทำได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ จัดประชุมรวมกันก็ได้ จัดประชุมแยกกันก็ได้นะคะ แต่ตอนจบเนี่ยวาระจะต้องครบนะคะ ทุกทุกระบบตามที่ได้เขียนเอาไว้ และข้อสุดท้ายจ้า ข้อสุดท้ายนะคะคือข้อ สิบ ค่ะ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ การปรับปรุงอย่างต่อต่อเนื่องนะคะ สนใจ สาม เรื่องเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ เรื่องแรกคือทั่วไปค่ะ พยายามเลือกโอกาสและวิธีการในการปรับปรุง หรือว่าพยายามแบบว่าเลือกหนทางที่จะทำให้เราเนี่ยทำการปรับปรุง หรือว่าทำระบบให้ดีขึ้นนะคะ และอันที่สองนะคะเขาเรียกว่าการแก้ไขค่ะ เมื่อเราได้คาได้ปัญหาได้ข้อร้องเรียนได้ complain มาจากลูกค้าเกิด เอ็น ซี อาร์ ต่างๆนะคะ ให้เราทำการแก้ไขให้ถึงรากเหง้าของปัญหา แต่ถ้าเป็น ISO สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ข้อนี้หมายรวมไปถึงการสอบสวนอุบัติการด้วยนะคะ การสอบสวนอุบัติเหตุในเคสอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย และข้อสุดท้ายค่ะ การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ ทั้ง สาม ระบบที่เราจะทำนะคะ เราจะต้องพยายามทำให้เกิดการ challenge ขึ้นท้าทายขึ้น และดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ สาม ระบบนะคะ เมื่อเราทำการวาด สาม ระบบเป็นภาพนะ ทุกคนจะเห็นว่ามันก็คือภาพเดียวกัน เพียงแต่มองให้ครบ สาม มุมก็คือคุณภาพ สิ่งแวดล้อม และก็อาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ มันจะมีดีเทลแตกต่างกันนิดหน่อยเพิ่มลดกันนิดหน่อยบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่มากเกินความสามารถของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อดิบวาดข้อกำหนดมาแล้วเนี่ย มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าใจข้อกำหนดได้ง่ายขึ้นไหมคะว่า การวาดภาพสอนระบบในสามในส่วนของ สาม ระบบเนี่ยนะคะ คงจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจระบบได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำสามระบบเนี่ยมากยิ่งขึ้นในองค์กรของเพื่อนนะคะ แล้วก็หวังว่า สาม ระบบเนี้จะมีความง่ายต่อการเข้าใจของเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นนะคะดิวก็หวังประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าผิดถูกประการใดนะคะ มีการตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดดิวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ดิววาดภาพสอนระบบข้อกำหนดไหนเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะคะ หรือว่าติชมกันได้นะคะ หรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์สามารถที่จะแชร์ไปให้คนอื่น ได้รับทราบได้รับชมเหมือนเหมือนกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ